สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้แต่ฟังเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ก็เป็นคลิปที่จะบอกว่าเอ่อในช่วง เจ็ด วันนับจากวันนี้เราจะได้เจอเหตุการณ์ไหนไพ่อยากจะเตือนอะไรกับเรานะคะ ก็มาดูกันเลยแล้วกันนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรกับเรานะใน เจ็ด วันนับจากวันนี้วันที่ดูคลิปนะคะ มาก่อนสามใบนะจ๊ะมาลุ้นกัน อ่าไพ่บอกให้ระวังเรื่องของการพูดจาเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการแสดงออก เรารู้สึกว่าในที่นี้ที่ต้องระวังคือนอกจากการพูดจาสื่อสารที่เราแบบพูดคุยกันปกติแล้วก็อาจจะเป็นการเอ่อพิมพ์หรือ body language บางอย่างเรื่องมันอาจจะทำให้ใครบางคน ตีความหมายในสิ่งที่เราจะสื่อสารผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ในช่วงนี้เออให้ระวังไว้หน่อยนะจ๊ะ แล้วก็มีอะไรอีกอืมอะไรที่เคยดีลที่เคยพูดจาที่แบบว่าเหมือนจะตกลงแล้ว ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการงานนะเหมือนจะตกลงแล้ว เหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของความแบบว่าดีลกันแบบว่าเออเซ็นสัญญานะคะนู่นนี่นั่นแล้วมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนผิดข้อกำหนดข้อตกลงบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามกฎหรือตามเกณฑ์ที่เราหวังไว้ในช่วงแรกนะคะ อาจจะมีการติดขัดติดปัญหากันบ้าง เพราะว่าอาจจะมาจากการสื่อสารที่มันอาจจะไม่โอเค อาจจะยังไม่เคลียร์กันทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะแล้วก็อีกใบหนึ่งอะไรอ๋อเรื่องของอารมณ์ ในที่นี้บางคนให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำไว้หน่อย เออ ให้ระวังนิดนึง ลื่นล้มไถลในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังไว้นิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของสุขภาพก็เออระบบฮอร์โมนระบบร่างกายนะคะ เอออาจจะทำงานแปรปรวนสักเล็กน้อย หรือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวง่าย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่าคิดเยอะคิดมากกังวลใจง่ายได้เหมือนกันนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือช่วงนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร ดูมีเซนส์บางอย่าง แล้วก็มีเสน่ห์บางอย่างเกิดขึ้นได้แล้วก็อาจจะทำให้รถไฟชนกันเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับบางคู่บางคนนะจ๊ะอืมแล้วก็เรื่องของสุขภาพบางคนนะคะ ให้ระวังเรื่องระบบสืบพันธุ์ไว้ด้วยนะ อาจจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับผู้หญิงของผู้ชายก็ได้นะ ระบบสืบพันธุ์ต่างๆมดลงมดลูกอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังไว้หน่อยถ้าตรวจได้ก็ให้ตรวจนะคะ แล้วก็บางคนก็เกี่ยวกับช่องปากช่องฟัน ช่องคอต่อมทอนซิลอะไรพวกเนี้ยให้ระวังไว้ด้วย แล้วก็บางคนถ้าเกิดกำลังเรียนอยู่ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนบางอย่างเกิดขึ้นได้นะ ยังไงก็ถ้ารู้สึกว่าเออเราเรียนไม่ทันเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยให้ถามอาจารย์ให้ถามคนที่รู้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก บางเรื่องหรือหลายเรื่องที่เราคิดอะมันอาจจะไม่เกิดก็ได้นะ ยังไงก็อวยพรขอให้คุณได้เจอเรื่องราวดีๆ ในชีวิตใน เจ็ด วันนับจากวันนี้นะคะ อันนี้เป็นแค่สิ่งที่ไพ่เตือนไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากเออมันอาจจะแบบว่าแค่เตือนบอกไว้เฉยๆว่าเฮ้ยระวังนะอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย